ครับวันนี้ หนึ่งเมืองเหนือครับ วันนี้เราจะมาเจาะฮูบอกไฟหมื่น หรือว่าจีฮูบอกไฟหมื่นกำเมืองพุทธอู้นะครับ เราจะเตรียมบอกไฟหมื่นไป งานแท่นพระนะครับ บอกนี้ อัดมาได้ปีป่ายแล้วนะครับ นี่เราจะเริ่มจี เจาะรูแรกแล้วนะครับ ไฟเรามี5เล็กนะครับ
เอาวันนี้ออกก่อน เอาเชือกออกก่อน
โอ้ส่งเล็กกับพ่อ
ค่ายฟ้ามงคลนะครับกำลัง เจาะรูบอกไฟหรือว่าจีฮูบอกไฟ
ต้อง5จริงเหรอ
ตอนนี้เราจีถึงเฝ้าแล้วนะครับ ถึงเฝ้าแล้วนะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ เจาะรูไปเรื่อยๆครับ เหล็กสุดท้ายแล้วนะครับ เจาะรูบอกไฟหมื่น เรียบร้อยแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วนะครับผม หนึ่งเมืองเหนือขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ แล้วดูว่าเราจะไปจุดที่ไหนครับ